ครับ วันนี้จะสาธิต การประกอบ เครื่องกวนรุ่นกระทะเบอร์ 18 นะครับ ถ้าท่านได้ไปแล้วนะครับ อันนี้จะมีอุปกรณ์นะครับ มีตัวฐานเตานะครับ แล้วก็มีแกนเพลานะครับ ขั้นแรกนะครับ ท่านจะต้องใส่แกนเพลาเข้าไปก่อนนะครับ แกนเพลาจะมี mark ที่นี่นะครับ แล้วก็จะมี mark ไว้ให้ท่านใส่เป็นรูนี่ครับคลายน็อตออกมาก่อนนะครับ ใส่ยัดลงไปให้สุดเลยนะครับยัดลงไปให้สุดเลยนะครับ ให้ mark ตรงนี้ตรง กับน็อตนะครับ แล้วก็สุดแล้วก็ ขันล็อกให้แน่นนะครับ ขันล็อกตรงนี้ให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับเสาจะไม่ขยับนะครับ ขันให้แน่นเลย นะครับ จากนั้นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเตาอินฟราเรดนะครับ ท่านก็นำเตาอินฟราเรดเข้ามา อันนี้ต้องไปใส่สายแก๊สเองนะครับ ใส่สายแก๊สใส่ถังแก๊สเองนะครับ ก็ยัดเตาเข้ามานะครับ เตาจะมีลิ่มล็อกตรงนี้นะครับ ท่านยัดเข้ามาให้สุดเลยนะครับ มันจะพอดีเลยนะครับ ยัดใส่เข้ามานะครับ จากนั้นก็นำ กระทะนะครับ กระทะเบอร์ 18 นะครับ กระทะก็มาวางนะครับ จะมีตัวล็อกหูนะครับกันกระทะเลื่อน นะครับ ล็อกหูตรงนี้นะครับ วางลงไปก็กระทะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะล็อกหูกระทะนะครับ จากนั้นนะครับ <coughs> นำชุดกวนนะครับ ชุด เดี๋ยวโทษทีท่านจะต้องใส่ตัวล็อกก่อนนะครับ ตัวล็อกอันนี้ผมจะได้ขีดระยะไว้ให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตั้งระยะกระทะนะครับ ท่านก็นำบูทตัวนี้ ใส่เข้ามานะครับ ใส่เข้ามาให้ตรงขีดแดงนะครับ อันนี้ท่านสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครับ เพราะว่า ตั้งเป็นตัวตั้งระยะใบพายนะครับ ใบพายกับกระทะนะครับ ท่านก็เสร็จแล้วก็ล็อกอันนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาชุดกวนเข้ามานะครับ แมงมุม นะครับนำชุดกวนใส่สวม ลงมานี้นะครับเห็นไหมครับท่านจะเห็นว่าพอสวมลงมาแล้วตัวล็อกระยะกระทะตรงนี้สามารถที่จะ จับ ระยะกระทะตรงนี้นะครับ ตัวนี้หัวกวนสามารถที่จะสายหมุนได้นะครับ จากนั้นท่านก็ล็อกพอประมาณไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยตั้งระยะ center กระทะทีหลัง นะครับ จากนั้นนะครับ ก็นำชุดใบพายนะครับชุดใบพายนี้ จะมีเป็นสแตนเลสทั้งชุดเลยนะครับ ใบพายสามารถที่จะถอดได้นะครับ จะมีใบ กวาดกลางแล้วก็กวาดข้างนะครับ ใบกวาดข้างนี้ก็สามารถที่ตั้งระยะได้นะครับ ตรงนี้ จะมีแป้นหน้าแป้นนะครับสำหรับล็อกนะครับ ไม่ให้ใบพายบิดไปบิดมานะครับท่านอันนี้เลื่อนเข้าเลื่อนออกตามระยะกระทะได้แล้วก็หมุนล็อกอันนี้นะครับ เราคลายไว้ก่อน นะครับ จากนั้น นำใบพายใส่เข้ามานะครับ ใบพายจะมีลิ่มนะครับ จะมีลิ่มทั้งแกนบนแกนล่างนะครับ ท่านก็นำมาใบพายประกบกันให้ตรงลิ่ม แล้วก็ ดันตัวล็อกขึ้นมานะครับดันตัวล็อกขึ้นมาก่อนแล้วก็ล็อกตัวบนก่อนนะครับล็อกพอประมาณนะครับส่วนใบพายจะเห็นว่าอย่างนี้นะครับท่านก็คือจะมีจังหวะช่วงโยกได้อย่างนี้นะครับท่านก็ วางลงมาให้พอดีแล้วก็ นะครับขันล็อก นะครับส่วนสำหรับตัวกวาดข้างตอนนี้ยังไม่ชิดนะครับ ยังไม่ชิดนะครับยังไม่ชิดนะครับตอนแรกท่านตั้ง center ก่อนนะครับ ตั้ง center กระทะให้ได้นะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะหมุนปรับได้นะครับท่านคลายตรงนี้ก่อนนะครับตั้ง center ให้ได้ตรงกระทะตรงกึ่งกลางกระทะนะครับแล้วก็พอได้แล้วก็ล็อกนะครับล็อกให้แน่นนิดนึงนะครับ ล็อกแน่นเสร็จท่านก็จากนั้นใบกวาดข้างนะครับ ใบกวาดข้างท่านก็ดันให้ชิดหน่อยนึงนะครับแล้วก็ หมุนเลยนะครับหมุนเลยนะครับ ใบกวาดข้างก็จะมีหน้าแปลนตรงนี้นะครับพอหมุนเข้ามามันก็จะ ล็อกระยะพอดีนะครับอันนี้คือเสร็จสำหรับการติดตั้งนะครับ จากนั้นนะครับ เสียบปลั๊กอันนี้จะเป็นปลั๊กกาวนะครับปลั๊กสามเขี้ยวนะครับมีกาวด้วยท่านจะต้องมีปลั๊กกาวด้วยนะครับไม่งั้นจะมี กระแสไฟแป๊บๆหลุดนิดหน่อยนะครับจะต้องเป็นปลั๊กกาวนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กไฟบ้านเรานี่แหละครับนะครับจากนั้นนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปิดเปิดนะครับให้เครื่องเดินอันนี้จะเป็นตัวตั้งปุ่มปรับความเร็วท่านก็เปิดเดินเครื่องนะครับเปิดเดินเครื่องแล้วก็ค่อยๆ ปรับใบพายให้มันหมุน นะครับก็จะเห็นว่าใบพายกวาดอย่างนี้นะครับอันนี้ตั้งช้าเร็วได้นะครับ ช้าเร็วได้นะครับ ตอนนี้กระทะยังไม่มีน้ำนะครับเราก็ กวนช้าๆหน่อยอันนี้สามารถปรับรอบความเร็วได้เลยนะครับ ปรับได้เลยประมาณนี้นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้น นะครับ ในเมื่อได้ไปแล้วก็ติดตั้งตามคลิปที่เราให้ไปเลยนะครับ โอเค ครับก็จะหมุนประมาณนี้นะครับครับท่านใดที่สนใจนะครับตัวนี้เป็นกระทะเบอร์18นิ้วนะครับเป็นกระทะ ตาจระเข้เบอร์18นิ้วสามารถที่จะกวนได้ครั้งละประมาณ 4-5 กิโลกรัมนะครับกวนไส้ขนมอะไรต่างๆก็ได้อันนี้เป็นมอเตอร์ DC นะครับทุกส่วนเป็น ชุดใบกวนนะครับเป็นสแตนเลสส่วนใบพายก็จะเป็นซิลิโคนสำหรับประกอบอาหารนะครับทนความร้อนนะครับกล่องก็จะเป็นสแตนเลสนะครับรุ่นนี้ประหยัดไฟมากอันนี้ใช้เตาอินฟราเรดนะครับอินฟราเรดก็สามารถที่จะ ควบคุมอุณหภูมิได้ดีนะครับไม่กลัวลมไม่กลัวอะไรนะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งจองเข้ามานะครับ โทรศัพท์ 0645957091 นะครับวัชระแมชชีนพิกัดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับขอบคุณครับที่ติดตาม